สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Liar's Bar Mobile นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังใน พี ซี มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือแล้วนั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่นั่งเล่นกันบนบาร์หรืออะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับ
One king.
One King มาดูกันนะเอายังไงลูกพี่
Two kings.
โอ้โห two king
One king. Liar.
ยังไง โอ้ my god ยังไงแล้วลูกพี่ โดนครับ แล้วก็ดูด้วยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะชนะตั้งแต่ตาแรกเลยหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีอะไร
Let's see if luck's still on my side.
เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Two.
โห king อีกแล้วเหรอ ไม่มี king บนมือแล้วอ่ะอ๋อเป็นไพ่ชุดใหม่ มันใช้โจ๊กเกอร์แทนได้ไหมวะ
One king.
<laughs> ไม่รู้นะอันนี้นะ เอายังไงลูกพี่ จริงๆเล่นเปิดไมค์พูดคุยกันน่าจะสนุกกว่านี้นะ
One king.
มายังไงพี่ ลูกพี่จะเอายังไง
One king.
มันมีจริงๆมันมีไพ่เอทกับควีนนะครับ
Liar.
อันไง โดนครับผม ชนะไหม ปั้ง
Let's see if luck's still on my side.
โอ้โห ไปสองครั้งแล้วนะท่านผู้ชมครับเขาก็ยังรอดอยู่ว่ะ
Huh.
King บน table อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันจะไม่มีไพ่อื่นเลยเหรอ มีแต่ king เหรอ รอบนี้เรามี king ไหมวะ โอเค เรามี king อยู่นะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย
Two kings.
ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัยเปิด
Three.
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่
Liar.
YADA Game Center เลยนะ เฮ้ย
Well, ain't my first rodeo.
ยังรอดนะ โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ อ่ะ Queen นะครับ ไพ่ Queen นะ เราเห็นกันอยู่นะว่าเป็น Queen โอเค เราเริ่มก่อนนะครับ อ่ะเขาเริ่มสิไม่ใช่เรา ไอ้ลูกศรไปทางนู้นแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดูนะว่าเขาจะวาง อ่า
Two queens.
two queen oh my god อีกแล้วเหรอ
One queen. Liar.
อ่ะเคาะเลย ฟาบเข้าให้ ไงล่ะ <laughs> โดนดิ โดนสิ มีใบเดียวไง
Let's see if luck's still on my side.
เฮ้ย คือเอาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือชนะแล้ว อ่า อันนี้น่าจะเป็นคอนเซปต์การเล่นประมาณนี้นะครับ นี่อย่างเท่ จริงๆมันจะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมให้เราเลือกด้วยนะครับ การเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะ ก็ลงในส่วนของตัวการ์ดตามที่เขากำหนดนะครับ ในส่วนของตัวล็อบบี้เกมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเป็นบาร์เนาะ มี Enter Bar นะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีพวกที่เข้าไปเล่นนะครับ Quick Join นะครับ เป็น host นะครับ เราสร้างห้องเนาะ สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตัวบาร์นะครับ ที่เป็น list ตัวนี้ก็คือหารายชื่อห้องนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่ store นะครับ มันจะมีพวกตัวละครนะครับ ที่เราสามารถทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวก skin ต่างๆนะครับ รอเร็วๆนี้นะครับ coming soon เนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ แนะนำให้เล่นเอเชียนะ ถ้าจะเล่นกับเพื่อนอ่าที่อยู่ในประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะ หลังจากที่เล่นตาแรกแล้วรู้สึก ก็พอเล่นได้นะครับนะ นี่ก็จะมีตัว rank นะครับ ที่จะได้ในส่วนของตัวแต้มเงินต่างกันไปอะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เล่นสักสี่คนเนาะโอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับ อันนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็น่าจะพอเล่นกันเป็นแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้ามันมีในส่วนของตัวไพ่ที่ขึ้นมานะครับ เขาให้ลงตัวไหนเราก็ใช้ฟังก์ชันนั้นลงเลยนะครับ มันเปิดไว้พูดคุยกันได้นะ ตรงนี้นะครับ Queen นะครับ เราก็ทำการลง Queen ไปนั่นเองนะครับ แล้วเรามี Queen ในมืออะไรประมาณนี้นะ มาดูกันนะครับ ลงไปสิ มีก็ลงไป
One queen.
อ่ะมาลงกันมาสิลูกพี่
Two queens.
นะ two queen ที queen ไม่น่าจะใช่แล้ว
Three queen. Liar! Liar!
ดูดิ เอาเฮ้ย three queen เอาเอาเลิกลากสิโดนไม่ใช่โดนตั้งแต่แรกเลยนะ ใจเย็นลูกพี่ จะโดนนะ โอ้ยรอด
Let's see if luck's still on my side.
รอด
Two.
นะเราก็ทักนะครับอ่าตอนนี้จะเป็นคิงนะครับนะการเล่นก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเปิดไมค์พูดคุยกับเพื่อนได้ก็จะดีนะ โอเค ลองดูนะครับ
One king.
one king อ่ะ มา ลองดูครับ two king
Kings.
อ่ะ จัดไป
Two kings.
ยังไง
Two kings.
จะถูกคิงจริงเหรอ
Two kings.
อ่ะ one king เหมือนกัน
One king. Liar.
อ่ะ เอา ยังไงลูกพี่ เรียบร้อยเลยไหม
Well, ain't my first rodeo.
เอ้ยยังรอดนะ คืออันนี้มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับนะ บางคนโดนหลายรอบแต่ไม่เป็นอะไรนะ อันนี้ควีนนะครับ ดูครับ ลูกพี่ลงคนแรกเลย มา ควีนมา
Two queens.
อ่า อ่ะลงมาให้หมดเลยอ่ะ
Two queens.
นะเอาดูดิ ยังไงลูกพี่ ลูกพี่จะทำยังไงต่อ Two Queen
Two queens.
มันมี Two Queen กันทุกคนเลยเหรอ
Two queens.
ผมว่าไม่ใช่แล้ว ขอเคาะทีนึง
Liar.
โอ้ my god อ่า เฮ้ย เราโดนละ จะรอดไหมรอดนั่นนี่เราจะรอดไหมเอ้ย ยังรอดว่ะ
Well, ain't my first rodeo.
เฮ้ย ยังรอดว่ะ โดนไปสองละ ไอคนนั้นยังไม่โดนเลย สเต็ปการเล่นประมาณนี้ ถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะ สนุกอยู่นะครับนะ โอเค มา โอ้ my god อ่ะ ลงมา ลงเสียพี่
Three kings.
ที่ควิงเลยเหรอ
Liar. Liar.
เอาเรียบร้อย <laughs> คือโดนเองบ้างแล้วนะ คือพี่จะจบเลยหรือเปล่านะ
Let's see if luck's still on my side.
เอ้ย ประมาณนี้แล้วกันนะทุกชมครับ ใครที่สนใจลองดูกันได้นะ เป็นเกมที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะ ค่อนข้างสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ